คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงแค่การคาดเดาเท่านั้น ถ้าอัปเดตแล้วไม่มีสิ่งที่พี่พูดไป ก็ อย่าว่าพี่เลยนะฮะ รับชมโฆษณากันเลย ไป ร้าน King Noob Shop บริการรับฟาร์มแบบ All Star ไม่ว่าจะเป็นการฟาร์มเพชร รับผ่าน story และยังรับฟาร์มแบบ Anime Fighter ไม่ว่าจะเป็นการฟาร์มเงินหรือสุ่มตัวละคร และบริการรับแบกดัน ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Fighter Simulator นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องอัปเดตที่กำลังจะมีเข้ามาใน patch ที่ เอ่ออัปเดต สิบสอง อ่ะ ไม่ใช่ patch patch สิบสอง อ่ะ patch สิบสอง ก็ได้นะครับ เพราะว่า เอ่อถ้าเรียกเป็น patch ใหญ่ patch หน้าจะเป็น patch ที่ สิบสอง ครับ แต่ว่า patch ที่เขาอัพมาเนี่ยมีหลายๆ patch แล้วนะครับ ที่มันมีตัวย่อมานะครับ ก็คือเป็น patch ใหญ่ที่กำลังจะอัพเข้ามานั่นเองนะครับ ที่จะมาขอพูดถึง เอ่อเรื่องที่เขา spoil ไว้นะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับอ่ะอย่างแรกนะครับ เอ่อถ้าเราไปดูที่ Twitch Direct เนี่ยจะมีเรื่องรูปออกมาแล้วนะครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างใน Twitch Direct นะครับไม่ใช่ดิใน patch หน้าว่ามีอะไรมาใหม่นะครับอ่ะ พี่จะตัดไปตรงเป็นหน้าทวิตนะครับ ง่ายดีนะ นี่นะครับอ่ะตรงนี้เลยนะครับ นี่เลยดูได้นะครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อวันที่ แปด ตุลา แปด ตุลาคมนะครับเขาได้ประกาศไม่ได้ประกาศได้โพสต์ spoil ไว้อ่ะตรงนี้นะครับ จากที่เราสังเกตได้เลยนะครับ ว่าเป็นโคโนฮะนะครับ อ่านี่นะครับ เพราะฉะนั้นมีสองอย่างที่เราอาจจะ คิดได้นะครับ เดาอ่ะเป็นการเดาแล้วกันนะครับเขาจะรีทำการรีรีเมค รีเมคด่านของนินจานะครับ ก็คืออันนี้นะครับ เดี๋ยวพี่ไปดูพาไปดูนะครับ นี่ด่านนี้เลยนะ อ่านี่นะครับ นี่นินจาวิลเลจนะครับ ตรงนี้นะ อาจจะเป็นการรีเมคนะครับอ่าตรงนี้ตรงนี้นะครับ เป็นการทำใหม่ทั้งหมดนะครับของเขานะ อ่ะนี่นะครับ patch นี้จะเป็น patch ที่อาจจะทำให้ ชี้ชะตาว่า Anime Fighter จะมีคนเล่นเพิ่มหรือไม่นะครับนี่ถ้าจะรีเมคด่านนี้ให้เป็นของด่านที่เขา spoil ไว้ทั้งหมดนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ อีกอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตอนนี้เขาได้ประกาศอัปเดตแล้วนะครับ ว่ามาวันไหนนะครับ นั่นเองซึ่ง เวลาที่เขาประกาศไว้เนี่ยก็เป็นเวลาเดิมที่เขาเคยประกาศไว้นะครับ ก็คือ สิบเอ็ดโมง เอ่อ สิบเอ็ด เอ เอ็ม ของ เอ่อ ผู้เนี่ยนี้ก็คือเซาโซน อี เอส ที นะครับ ก็คือโซน ยุโรปหรือเปล่านะครับ พี่ไม่มั่นใจเรื่องตัวย่อมันนะครับพี่เคยไปอ่านอยู่แต่ว่าไม่ใช่โซนประเทศไทยเรานะครับอ่ะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะขึ้นเป็น ไม่ต้องขึ้นอ่ะเดี๋ยวพี่เปิดหน้าจอเป็น เจ้า Twitter ให้ดูไม่ใช่ทวิตสิหน้านี้ได้เลยแล้วกันนะครับ จะได้ไม่ต้อง เอ่อแบบเหมือนตัดต่ออะไรนะครับนี่นี่เป็นหน้าแบบประกาศของเจ้า เดเลฟเลยนะครับ คุณเดเลฟอ่ะเรียกเจ้าเลยนะครับปุ๊บ เอารูปลงไปนิดหนึ่งนะครับ นี่นะครับ จะเห็นได้ว่านะครับไดเรฟได้ประกาศไปแล้วนะครับ นี่ นี่นะครับ We happy to announce a very spooky update coming to the Anime Fighter this Saturday at eleven A M E S T นะครับ อ่านี่นะครับ นั่นก็คืออีกหนึ่งวันนะครับ ถามว่าเวลานี้ตรงกับเวลาประเทศไทยในวันไหนนะครับ อ่ะ ตรงนี้หลาย ๆ คนคงแบบสับสนนะครับ ว่าหายังไงนะครับ เดี๋ยวพี่พาไปดูนะครับ มาดูยังไงนะ ตรงนี้นะครับ โอเค ให้เรานะครับ พิมพ์ไป สิบเอ็ด เอ เอ็ม นะครับ เอ เอ็ม อ่ะ ตรงนี้นะครับ E S T ไปเลยนะครับ ปึ๊บ แค่นี้ครับ แค่นั้นเลย เราก็จะรู้นะครับว่าเป็นวันไหนนะ ตรงนี้นะครับ อ่ะ ในที่นี้เขาบอกว่า อ่าในในหน้า list เนี่ย หน้า list ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขึ้นก่อนปึ๊บ อ่ะเขาจะบอกว่าเป็นตอนวันเสาร์ วันเสาร์ สิบเอ็ด เอ เอ็ม นะครับ วันเสาร์ สิบเอ็ด เอ เอ็ม อ่ะ แล้วก็มาอ้างอิงตรงนี้นะครับ ก็คือให้เราดูที่เวลาตอนนี้นะครับ ที่เราหาได้จะเป็นวันวันศุกร์ เพราะว่าตอนเนี้ย ตอนนี้มันเป็นวันศุกร์นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราหาเป็น สิบเอ็ด เอ เอ็ม ตรงเนี้ย มันก็จะเป็นวันของวันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นวันประมาณพรุ่งนี้ตอนสี่ทุ่มนะครับ เพราะวันนี้วันศุกร์นะครับ วันเสาร์ตอนสี่ทุ่มจะมีการอัปเดตมาใหม่นั่นเองนะครับ ก็คืออ่าอาจจะมีผัดเวลาเปิดอาจจะเป็นห้าทุ่มนะครับอ่ะเพราะว่าบางทีเนี่ยเขาน่าจะต้องทดสอบการอัปเดตนะครับ โดยการปิดเซิร์ฟแล้วก็เข้ามาทดลองนู่นนี่นั่นนะครับ อาจจะต้องเปลี่ยนโค้ดอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าใน Roblox เนี่ย ไม่ใช่ใน Roblox สิเอ่อไม่ในเอ่อผู้พัฒนา Dev อ่ะพี่จะพูดถึง Dev ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวพี่ขอมาหน้านี้พี่ไปผิดที่เฉยเลยอ่ะนะครับให้เรามาดูที่ develop develop อ่ะนี่นี่ตรงนี้อ่ะพี่เดินไปไหนแล้วอ่ะนี่นะครับ ทางเซลลี่เนี่ยหรือเจ้าเอ่อหรือคุณบอนพลีสเนี่ยตรงเนี้ยเขามีเอ่อเซิร์ฟแยกนะครับที่เป็นเอ่อเซิร์ฟทดลองของ Anime Fighter นะครับ ไม่รู้ว่าดูตรงไหนนะพี่ลืมแล้วนะครับ นี่นี่นี่อันนี้ก็จะมีบอกนะครับว่าเขาเกี่ยวคุณบอนส์อะไรเนี่ยเขาเกี่ยวข้องกับ map อะไรบ้างนะครับเขาจะมีเซิร์ฟลองเอ่อเซิร์ฟทดลองของเขานะครับ นี่นี่ดูได้เห็นไหมตรงนี้นะครับเขาก็จะสามารถ test ระบบการที่แบบสมมุติว่ามี bug อะไรไหมเวลาอัพ patch นะครับเขาก็จะทดสอบได้แล้วก็ต้องมาอัพ patch อีกทีหนึ่งนะครับ มันถึงมีการล่าช้ามีการเลื่อนนะครับเอ่อก็เหมือน All Star นะครับที่เลื่อนแบบเป็นวันอะไรอย่างนี้นะเพราะว่าอาจจะเจอ bug อะไรแบบนี้นะครับอ่ะนี่เลย นี่นะครับ แล้วก็วันที่สิบเขาได้แก้เรื่องไอ้นั่นแล้วนะเรื่องคนที่จะรับ boost ฟรีนะครับ ตอนนี้รับได้แล้วนะครับอ่ะนี่ แล้วก็วิธีรับก็เดี๋ยวพี่จะสอนในคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับอ่ะนี่ แล้วก็ตอนนี้เขากำลังเดิมเนินเรื่องของพวก การรับ buff ฟรีนะครับอ่ะตอนนี้ก็น่าจะกำลังเตรียมอัปเดตกันนะครับสำหรับอัปเดต สิบสอง นะอ่ะนี่นะครับได้ประกาศวันอัปเดตแล้วนะครับโอเค มาถึงวิธีการรับ buff ฟรีนะครับ รับ boost ในนี้นะนี่นะครับ ปึ๊บ ก็ให้เรามาที่ verify ตรงนี้นะครับ นี่โลกแรกนะอยู่โลกแรกนะครับ ตรงนี้เลย แล้วก็ปรากฏที่ verify ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่ชื่ออ่าอย่างแรกเนี่ยให้เราไป กด follow Twitter ทั้งสองคนนะครับ ทั้งสองคนแนะนำเน้นย้ำว่าสองทั้งสองคนเลยนะครับ ทั้ง Bon Peace นะครับ แล้วก็เจ้า Real d i r e นะครับอ่ะนี่เลย แล้วก็ให้เรากรอกเป็นชื่อ at นะครับอ่าเป็นชื่อของ Twitter เราต้องเป็น at นะ ตรง at นะครับ เดี๋ยวพี่เปิดให้ดูนะครับว่า at เป็นยังไงนะ ก็คือจะเป็นชื่อใต้ล่างนะครับเดี๋ยวไม่เปิดดีกว่า พี่ขอเอ่อ save เรื่องส่วนตัวในทวิตไว้แล้วกันนะครับ โอเค นี่นะครับ ก็ให้เรามากดใส่ตรงนี้นะครับ ชื่อเราในทวิตเนี่ยดูง่ายอยู่แล้วนะครับ ก็ให้เราพิมพ์เป็นชื่อเราทั้งหมดเนี่ยไปเป็นแบบ พิมพ์เล็กทั้งหมดนะครับ แนะนำว่าพิมพ์เล็กนะ เพราะว่าตอนที่พี่ได้พี่ก็ได้ตอนพิมพ์เล็กนะครับ พี่จะ พิมพ์ชื่อตามชื่อใน Roblox พี่ไปแล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่ามีชื่อในนั้นหรือเปล่านะ ลูซิเฟอร์นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ แล้วก็กด verify ไปเลยนะครับอ่ะเนี่ยตรงเนี้ยมันจะไม่ขึ้นอ่ะบางทีมันจะขึ้นว่าแบบเหมือนมีข้อผิดพลาดว่าแบบเซิร์ฟเวอร์นี้ไม่ได้อยู่ในการเรื่อง verify พวกนี้นะครับ ก็ให้เราลองกดไปเรื่อยๆนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ แล้วพี่ก็ได้มานะครับ อันนี้ก็คือวิธีรับ boost นะตรงนี้นะครับ ก็ ไม่รู้ว่าทุกเอ่อแบบใครใครได้บ้างหรือเปล่านะครับ ก็คอมเมนต์ไม่ได้นะครับ ว่าพี่ผมยังไม่ได้เลยอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่าตอนที่พี่ stream เนี่ยมีคนได้ด้วยนะครับ ตอนที่พี่บอกว่าเออให้พิมพ์พิมพ์เล็กนะครับ แล้วก็ลองกด verify ดูหลายๆรอบนะอ่ะประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีคนบอกพี่บอกต่อพี่มาอีกทีนึงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวอัปเดตหน้าเนี่ย ถ้าเป็นยังไงเนี่ยพี่จะมารีบอัปเดตข่าวสารให้ฟังกันนะครับ แล้วก็พี่จะหาข้อมูลดีๆทั้งหมดเนี่ยมาพูดกันทีเดียวนะครับ จะได้ไม่ตกหล่นข้อมูลอะไรกันนะครับ ตรงนี้ก็เราจะต้องเราน่าจะต้องหวังใน patch ที่ สิบสอง แล้วนะครับ ว่าจะจะมีคนเล่นกลับมาคึกคืนเหมือนเมื่อก่อนไหมนะครับ อย่างที่พี่ทำคลิปเหตุผลไปเลยนะครับ ว่าทำไมถึงคนถึงเลิกเล่นเกมนี้นะอ่ะนี่นะครับเรื่องเลิกเล่นแบบนี้อ่ะในคลิปที่แล้วนะครับ ก็เห็นหลายๆคอมเมนต์นะครับ บอกว่า มีความคิดที่แตกต่างไปก็คือประมาณว่าไม่ใช่ pay to win อะไรขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าไม่มีการ พี วี พี นะครับ อันนี้ก็พี่เห็นมีประมาณ สองสาม คอมเมนต์นะครับที่พูดถึงเรื่องนี้นะครับ พี่ขอพูดนิดนึงแล้วกันนะครับ ที่พี่พูดมองว่าเป็น pay to win นะครับ เนื่องจากว่า ในเกมนี้มีระบบ top board นะครับอ่ะที่เราเห็นพวกนี้เลยนะอ่ะนี่ครับ ทั้งเรื่องชั่วโมง ทั้งเรื่องเงินนะครับ แล้วก็เรื่อง Robux นะครับ แล้วก็การ defeat rate นะครับ แล้วก็ นี่เปิดดาวนะครับ แต่ไม่มีเรื่อง crit damage นะอ่ะนี่นะครับ พี่ถึงมองว่าเกมนี้ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย คนที่แบบเป็น top เซิร์ฟเรื่อง damage เนี่ยเขาน่าจะแข่งกันตรงนี้นะครับ ก็ใครเติมหนักก็ชนะไปนะครับ พี่ถึงบอกว่าเป็น pay to win นะ แล้วก็เกมที่ไม่ใช่ pay to win มากเนี่ย ก็ เราต้องเหมา game pass แล้วเราก็คือจบได้แล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้มีเรื่อง passive เข้ามาดีๆเอ่อมาเรื่อง passive อีก แล้วก็เรื่อง rate ที่ ลงได้ไม่ฟรีอีกนะครับ แต่ว่าเขาแก้ปัญหาโดยการที่มีตั๋ว drop ในดันนะครับ แต่ว่าดอมดันดันลงครั้งหนึ่งก็ไม่ใช่ว่าจะได้ตัวหนึ่งชัวร์ๆนะครับ เพราะว่าเหมือนผมไม่เออพี่ไม่แน่ใจนะครับว่าเขาได้ปรับ rate drop ของเจ้าตั๋วไว้หรือเปล่านะครับ เพราะว่า ช่วงก่อนก่อนหน้านี้ที่อัปเดตมาแรกๆเนี่ยพี่ที่เขากลับมาเปิดนะครับ พี่ลองลงดันดูก็ได้ตัวยากยากมากๆนั่นเองนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับ แล้วก็ถ้าใครมีข้อมูลอะไรเพิ่มเนี่ยบอกไว้ได้นะครับว่า เอ่อจะมีอะไรเข้ามานะครับ แต่ว่า เอ่อต้องพูดว่าเรื่องอัปเดตหน้าอ่ะพูดอีกนิดนึงนะครับขอพูดอีกนิดนึงนะครับเสียงหลงเลยนะครับอ่ะตรงนี้นะครับพูดถึงอัปเดตหน้านะครับนี่เห็นไหมเขาจะมีอีกอันนึงนะครับก็คืออันเนี้ย Oh no I don't like spooky stuff นะครับ very scare yes yes อะไรอย่างงี้นะครับก็คือเป็นอีเวนต์ฮาโลวีนมาแน่นอนนั่นเองนะครับนี่ทาง staff ไม่รู้ว่าหลอกหรือเปล่านะครับอ่ะนี่เขาน่าจะพูดถึงแบบอัปเดตว่าโอ้น่ากลัวจังเลยอะไรอย่างงี้ฉันไม่ต้องการอะไรประมาณนี้ฉันกลัวจังเลยอะไรประมาณนั้นนะครับ very scare นะอ่ะนี่นะครับก็ต้องรอลุ้นต่อไปนะครับว่าอัปเดตพรุ่งวันของคืนวันพุธไอ้วันเสาร์วันพุธอะไรวันเสาร์จะเป็นอะไรต่อไปนะครับอ่ะเราต้องรอชมกันเลยนะครับตรงนี้ก็น่าสนใจมากนั่นเองนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับก็สำหรับใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับแล้วก็ถ้ามันมีข้อมูลอะไรที่ดีนะครับฝากกดแชร์ด้วยก็ดีนะครับโอเคไปเดี๋ยวคลิปนี้เราก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าพี่มาพูดบนนานแล้วอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยก็ดีนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ